คุณจะสามารถเอาชนะความกลัวที่เกิดขึ้นในใจของคุณได้หรือเปล่าคะ ขอให้พี่ไพ่ทรงให้คำตอบด้วยนะคะ Five of Cups Three of Wands Three of Cups ตอนนี้นะคะ คุณกำลังมีความกลัวในใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอยู่ใช่ไหมคะ คุณผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งอยู่หรือเปล่าคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้คือโอกาสดีๆบางสิ่งบางอย่าง มันกำลัง ตั้งอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะคะ มันเป็นความสุขที่คุณไม่ได้มองเห็นมัน คุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจมันนะคะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆในชีวิตแล้วนะคะ คุณกำลังจะมีอนาคตที่ดีรอคุณอยู่ ความสำเร็จมันกำลังรอคุณให้ก้าวเดินออกมาจากสิ่งที่คุณกลัวอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณกำลังจะได้พบสิ่งดีๆที่คุณตามหานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเพื่อนที่ดี ครอบครัวที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คืออย่างที่บอกเนาะ คุณปิดกั้นโอกาส คุณปิดกั้นความสุขของคุณเองค่ะ หากคุณเปิดใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มัวแต่ ผิดหวังเสียใจกับอดีตนะคะ แล้วก็มองหาสิ่งดีๆที่มันกำลังเฝ้ารอคอยคุณอยู่ค่ะ แล้วคุณก็จะกลับมาทำให้ใจของคุณมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชีวิตของคุณนะคะ จะได้พบเจอสิ่งดีๆที่คุณกำลังตามหาอยู่นะคะ จะมีคนมีใครบางคนนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับ เขาจะทำให้คุณนะคะ ได้มีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่านะคะ คุณจะผ่านพ้นสถานการณ์ของ อ่าสิ่งที่มันแย่ๆในชีวิตของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์นะคะ คุณต้อง อ่าเหมือนกับรู้จักการปล่อยวางกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ ทำตัวเองให้มีความสุขให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งในชีวิตของคุณนะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ พยายามมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำทุกสิ่ง สิ่งที่คุณมีในชีวิตของคุณทุกสิ่งนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่จะสามารถดึงสิ่งดีๆ ดึงพลังงานดีๆเข้ามาในตัวของคุณได้นะคะ จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อ่า ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณมีคุณค่ามากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ โอกาสดีๆ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะ อ่า มาหยิบยื่นให้แก่คุณนะคะ คุณจะได้พบเจอความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้แค่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถ อ่า ดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ความสำเร็จกำลังรอให้คุณได้ อ่า พบเจอแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ